เห็นอาจารย์ยังโพสต์เรื่องเกี่ยวกับมูลนิธิม้าค่ะขยายเรื่องนี้นิดนึงหน่อยค่ะ
ครับ คือบุญนิธิมาเนี่ยผมถามเจ้าที่กระทรวงมหาดไทยที่เป็น FC แล้วก็ถามคนดังๆที่เขาเป็นเจ้าของมูลนิธิเขาบอกว่า ถ้าเราเปิดมูลนิธิมาแล้วเนี่ย นะครับแต่ปรากฏว่าเราไม่ได้บริหารจัดการเองอะเราให้บุคคลภายนอกจัดการเนี่ย มันก็เปรียบเทียบเหมือนการเปิดบัญชีม้าไง นะครับเพราะกฎหมายไซเบอร์เนี่ยการเปิดบัญชีม้าคือการเนี่ยเปิดแล้วให้คนอื่นใช้อันนี้ก็เหมือนเปิดมูลนิธิเสร็จแล้วก็ให้คนนอกเอาไปโพสต์แล้วก็นะครับแปะลิงก์รับบริจาค อย่างเงี้ยมันก็คล้ายๆกับบัญชีม้ามูลนิธิม้าอันนี้เปรียบเปรย นะส่วนจะเป็นความจริงหรือไม่เนี่ยคณะกรรมการมูลนิธิเนี่ยต้องชี้แจง ไม่ใช่คุณกันจอมพลังนะเพราะคุณกันจอมพลังเขาเป็นแค่อินฟลูเอนเซอร์นะ งานหลักของเขาคือ creator ทำคอนเทนต์นะครับแล้วรับเงินบริจาคเงินก็เข้ามูลนิธิไปฝากถอนโอนย้ายเนี่ยผมเช็คแล้วเนี่ยเช็คกับเพื่อนผมที่เป็นกรรมการคนหนึ่งนะ เพื่อนผมที่กินเหล้าด้วยกันนะ เขาบอกว่าบางครั้งเขาก็เรียกไปถอนแล้วส่วนใหญ่จะถอนเงินสด แล้วถ้าถอนเงินสดเนี่ยฝากวิโรจน์นะครับ พรรคประชาชนนะครับไปตรวจดูนะครับว่าเพราะการถอนเงินสดจำคดีหมอบีกับพระลงกฎได้ไหม คือถอนเสร็จแล้วเส้นเงินมันจะขาดหายไปไง นะคุ้นไหมตอนนี้พระลงกฎแกก็อยู่ในเรือนจำหมอนะก็อยู่ในเรือนจำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถอนเงินสดบ่อยเนี่ยมันดูแปลกเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศเราเจริญก้าวหน้าไงเราน่าจะใช้วิธีการโอนมันจะได้มีเส้นเงินไง นะผมก็บอกเพื่อนผมแล้วว่าเฮ้ย เอ็งไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมาหาพี่เดดีกว่าเรามาตั้งโต๊ะแถลงข่าวหรือไปพบนายทะเบียนดีกว่าแล้วบอกความจริงมาเลยว่าใครใช้เราทำอะไรมีเพื่อนผมคนหนึ่งอะนะครับ
อาจารย์
ครับ
ในเมื่อประชาชน FC เขาเนี่ยเขาเข้าใจว่าบริจาคให้คุณกันจอมพลัง
ครับ
ในเมื่อมันไม่คุณกันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมูลนิธิเนี่ย
ครับ
เข้าข่ายความผิดฉ้อโกงอย่างที่อาจารย์ว่า
สมมุติว่าเขาหลงผิดนะหลงเชื่อนะในสาระสำคัญนะถ้าเขารู้แล้วเขาจะไม่บริจาคเนี่ยมันก็คือการฉ้อโกงประชาชนไง นะครับมันคือการฉ้อโกงประชาชนเพราะเขาไม่รู้ถ้ารู้ไม่ใช่ของพี่นะหนูก็ไม่บริจาคอะนะครับถ้าแบบนั้นก็ เต็มบาทาพูดง่าย
ถึงแม้ว่าเงินจะนำไปใช้ในโครงการอย่างถูกต้องนะ
ถึงแม้จะนำไปใช้ในโครงการถูกต้องอันนั้นต้องไปตรวจสอบเพราะตอนนี้มีคนหนึ่งที่เขาเป็นคนซื้อพวกเสื้อเกราะเนี่ยเขาติดต่อมาหาผมแล้ว เขาบอกของเขานี่ราคาเนี่ยต่างจากคุณกันนะคุณกันบอกลดราคาแล้วแต่เขายังถูกกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันหล่นหายไปตรงไหนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้แหล่งข่าวต่างๆที่ส่งให้ผมเนี่ยเขาเยอะเขาไม่กล้าเปิดคุณกันอ่ะเพราะว่าคุณกันแก FC เยอะพอเปิดแล้วจับไปแขวนบ้างอะไรเนี่ยทัวร์ลงอะไรต่างๆสำนักข่าวยังไม่กล้าเลยอ่ะ
อาจารย์ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวครับผมไม่กลัว
แล้วแบบนี้การตรวจสอบทรัพย์สินหรือเงินที่นำเข้ามาในมูลนิธิอย่างเงี้ย
ผมรออยู่นะครับ ครับ
เราสามารถตรวจสอบประชาชนสามารถตรวจสอบได้ยังไงอะ
ได้ครับโดยการไปร้องนะครับนักข่าวไปร้องที่นายทะเบียนเลยนะครับก็คือปลัดมหาดไทยนะครับเนี่ยนะเนี่ยนี่ผมเอามาจากเพจของเนี่ยมหาดไทยนะเนี่ยกรุงเทพมหานครปลัดมหาดไทยเป็นนายทะเบียนอย่านั่งเฉยอย่านั่งเป่าสากเป่าแคนอยู่นะฮะ รีบครับเรียกมาเลยครับมีอำนาจอยู่แล้ว เรียกมาแล้วมาถามเลยเงินเข้าเงินออกเพราะการจะสั่งจ้างสั่งทำอะไรบังเกอร์มันต้องมีการประชุมนะดูที่มีการประชุมหรือเปล่าคณะกรรมการ3คนเนี่ย นะครับแล้วมีคุณกันเข้าไปเกี่ยวข้องหรืออะไรไหมแต่อย่าทำหลักฐานย้อนหลัง นะครับเดี๋ยวผมบอกเพื่อนผมไปแล้วนะเนี่ย1 ใน 3เนี่ยถ้าทำหลักฐานย้อนหลังนี่ก็ติดคุกนะแจ้งความเท็จนะ มาสมมุติจะรับบริจาคก็ต้องมีมติที่ประชุมอ่ะแปะลิงก์ครั้งที่1ครั้งที่2เท่าที่ฟังจากสสไอเนี่ยครั้งที่37ยังไงอ่ะโอ้โหมันต้องมีรายงานการประชุมนะคณะกรรมการมีมติเอกฉันท์ให้แปะลิงก์ นะครับแต่ละครั้งนะพอได้เงินมาก็ต้องสรุปรายงานแล้วก็แจ้ง นะนายทะเบียนคือปลัดกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราฝากความหวังไว้ที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มท.1ก็คือพี่หนูอนุทินนะแกจะกล้าไหมล่ะแกพูดแล้วทำนะ ให้แกทำเลยเรียกมาสอบเราจะได้รู้ความจริงเลยคือถ้ามันผิดก็ติดคุกไปถ้าเกิดไม่ผิดก็ ปล่อยให้พี่แก ช่วยเหลือประชาชนต่อไปนะครับตอนนี้มี2ทางครับ
ทีนี้ล่าสุดคุณกันเขาออกมาตัดพ้อค่ะว่าอย่างนี้ใครจะกล้าทำความดี เพราะว่าพอทำความดีปุ๊บก็ถูกตรวจสอบนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะ
คือผมอยากให้คุณกันนึกถึงเพื่อนผมนะทนายตั้มนะแกก็ทำความดีมูลนิธิเพื่อประชาชน กันก็รู้จักพี่ตั้มดีเพราะว่า วันเปิดสำนักงานเนี่ยพี่เดก็ไปกันก็ไปพี่ชายของกันก็ไปเรายืนถ่ายรูปคู่กันนะจุกรู เราจำวันเก่าๆไม่ได้เลยพี่ตั้มเนี่ย เพื่อนพี่เดเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในคุกนะนั่นก็เพื่อประชาชนนะอันนี้ก็เป็นไงเพื่อประชาชนเหมือนกันมันนะเพราะฉะนั้น คนดีอย่ากลัวการตรวจสอบ อย่ากลัวครับเพราะฉะนั้นการทำความดีจะห้ามคนอื่นตรวจสอบไม่ได้นะจะห้ามสื่อตรวจสอบก็ไม่ได้ นะครับนึกถึงพี่ตั้มนะในวันเปิดสำนักงานน่ะพี่เดก็ไปยืนคู่พี่ตั้มแล้วก็กันก็ไปพี่ชายของกันก็ไปนะ อย่าบอกไม่รู้จักกันนะรูปยังมีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะทำดีอย่ากลัวการตรวจแล้วก็การทำดีเนี่ยไม่ใช่ว่า เป็นกฎหมายที่ห้ามตรวจสอบนะครับต้องตรวจสอบครับ สถานีโทรทัศน์หลายช่องก็ตรวจสอบเพื่อนผมเนี่ยพี่ตั้มเนี่ยจนตอนนี้ตรวจจนไปอยู่ในคุกไปแล้วอ่ะ นะเพราะนั้นก็ฝากทุกข่าวนะครับช่วยตรวจสอบนะถ้าดีก็ไปต่อไม่ดีก็ติดคุกไปแค่นั้นแหละ เพื่อนคุ้นๆกันเนี่ยอยู่ในคุกเยอะแยะไปก็เจอพี่ตั้มเจอพี่ประสิทธิ์เจียวกกอันนั้นก็เป็นคนดีนะ คนดีๆทั้งนั้นครับหลายๆคนน่ะหลวงพ่อลงกฎทิศอะไรทิศแย้มอ่ะโอ้ยเข้าไปไม่เหงา อดีตนายกก็อยู่อะไรต่างๆผมว่าดีนะอย่านะครับทำดีแล้วก็ทำดีอย่ากลัวการตรวจสอบยกเว้นทำไม่ดีแล้วก็อยากจะฝากน้องกันนะ เราตั้งมูลนิธิทำไมเราไม่บอกประชาชนนะไม่ใช่ของกันหรอก ของทีมงานเขาแต่เราสั่งได้ แล้วก็เสร็จแล้วตั้งมูลนิธินะทำไมไปบอกนะครับในอะไรอ่ะหมวดเท่าไหร่11นะข้อ39ทำไมต้องยกให้มูลนิธิของพี่นัทนะ ทำไมไม่บอกประชาชนเนี่ยบริจาคเข้ามาเถอะแต่เดี๋ยวเลิกปุ๊บยกให้มูลนิธิพี่นัทหมดเลยทำไมไม่บอกประชาชนตั้งแต่แรก บอกเข้าไปถ้าเขารู้อ๋อ นี่ไม่ใช่บะหมี่นี่อะไรเงี้ย มันมีอย่างอื่นผสมเขาจะอ๋อ เราควรจะบริจาคให้บะหมี่หรือควรบริจาคให้อะไรผมบอกนะครับว่าพี่น้องสื่อมวลชนและคนดังๆนะครับที่ส่งข้อมูลมาให้ผมเนี่ยนะครับไม่มีใครเขากลัวหรอกบอกแค่นี้เขากลัวอย่างเดียวคือความจริง นะถ้าเกิดว่าน้องกันขาวจริงเนี่ยขาวใสหรือขาวจั๊วเนี่ยไม่ต้องกลัวครับอย่าไปกลัวการตรวจสอบไม่มีใครทำอะไรน้องได้หรอกยกเว้นมันเป็นเรื่องไม่จริงแค่นั้นแหละ
แล้วแบบนี้ต่อไปในอนาคตประชาชนที่อยากจะทำบุญกับมูลนิธิเหล่านี้ ทำยังไงดี
คืออยากให้ทุกคนตาสว่างนะ ก็คือว่าเวลาจะไปหลงเชื่ออะไรอินฟูดังๆแม้กระทั่งผมเนี่ยอย่าหลงผมไม่เคยรับบริจาคนะเคยรับบริจาคแต่วายอย่างเดียวเงินไม่รับนะครับถ้าวายมานี่ส่งมาอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นการจะบริจาคเงินกับคนดังๆอย่าไปหลงเชื่อ นะเขาต้องเอาหลักฐานมาแสดงอย่างนายทะเบียนกระทรวงมหาดไทยต้องกำหนดนะเนี่ยอย่างมุติว่าเพจมูลนิธิเนี่ยก็ต้องมีเลยเอกสารการจัดตั้งนะข้อบังคับอำนาจกรรมการมันต้องแสดงออกไง นะครับไม่ใช่ว่าไปเอาชื่อมูลนิธิใครแล้วก็มาแปะลิงก์แล้วก็ทำมาหากินน่ะมันได้เหรอ ก็เหมือนกับหมอบีหรืออะไรอ่ะก็เหมือนกับเอาชื่อพระอลงกฎมานะครับแล้วก็รับบริจาคแล้วก็ถอนเงินแล้วก็ไปให้พระอลงกฎตอนนี้ก็คุณหมอแกก็ไปพักผ่อนอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น นะครับต่อไปนะครับมูลนิธิไหนนะครับจะรับบริจาคเนี่ยมันต้องมีเอกสารจัดตั้ง อำนาจกรรมการอะไรต่างๆมันต้องชัดเจนไงแล้วการบริจาคแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องมีมติที่ประชุมผมถามมาแล้ว คณะกรรมการมีมติให้รับบริจาคนะทำบังเกอร์ทำถนนซื้อเสื้อเกราะนะซื้อซาวผีอะไรเงี้ยต้องแต่ละครั้งแล้วต้องทำรายรับรายจ่ายไปด้วย ครับเพราะนั้นก็อย่าหลงเชื่อนะครับอย่าคิดว่าคนดังแล้วจะเป็นคนดีเสมอไปนะแต่ผมไม่ได้หมายถึงคุณกันนะคุณกันนี่เป็นคน